อันไหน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 
ได้แล้วฮะอะไรฮะ
แหม ตื่นมาตั้งแต่ตี 5มานั่งเล่นโทรศัพท์อยู่นั่นเลยค่ะจิ้ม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 
ตลกแล้ว ตีห้าอะไร 8 โมง8 โมงจริงๆแล้วคือตอนเนี้ย
ไม่แปดค่ะตี
ทำ หนูตื่นกี่โมง
9 โมง
แล้วแม่
ทำอะไรแคมุนฟ้าเห็นแคมุนตื่น
ลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิดค่ะคือตอนนี้รัฐบาลเปิดให้ประชาชนที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปหรือว่ามีโรคประจำตัวให้ลงทะเบียนเพื่อจองฉีดวัคซีนโควิดเขาก็จะให้ลงทะเบียนผ่านไลน์หมอพร้อมหรือว่าแอปหมอพร้อมแต่ตอนแรกเนี่ยคือเราก็เคยลงทะเบียนกันไปแล้วตั้งแต่นานแล้วนะเหมือนกับลงทะเบียนชื่อแต่ว่ามันยังไม่ได้แบบลงจองวัคซีนไงคือระบบน่าจะงงๆนิดนึงใช่ไหมจะให้แม่อธิบายก็จะงงๆนิดนึงก็คือสรุปว่า
ใช่ค่ะ
เป็นอะไร สะอึกสรุปว่าตอนนี้ใครยังไม่ได้ลงก็ไปลงซะให้ add ไลน์ add หมอพร้อมแล้วตอนนี้บอกเพื่อนมาหลายคนว่าเฮ้ยลงเร็วแบบลงให้พ่อให้แม่เพราะว่าตอนนี้คนที่แบบอายุต่ำกว่า60แล้วไม่ได้มีโรคประจำตัวยังจองไม่ได้นะคะแต่เราจองให้พ่อให้แม่ได้เพราะพ่อแม่อายุเกิน 60 แล้ว
อ้าว อ้าวแล้วแม่ยังไม่แม่อายุไม่ถึง60
ยังแม่ แต่ว่า
<laughs> นี่ก็มายืนสะอึกทำไมเนี่ย
ไปหาน้ำกินปะอ่ะเดี๋ยวจะไป
เฮ้ย หายไหม
ไม่หาย
<laughs>
อ่ะจะถึงไหนแล้ว
แล้วแคมูลร้องใครบ้างอะ
ลงให้ อากงอาม่าแต่พ่อแม่ของแม่แล้วก็อากงพ่อป๊าแล้วก็ป๊าป๊านี่คือลงในโทรศัพท์ป๊าคืออย่างนี้เดี๋ยวนี้เธอจะให้ความรู้ท่านผู้ชมใช่ไหมอธิบายดีๆนิดนึงก็คือว่าเราจะต้องไปลง add ไลน์เพิ่มเพื่อนหมอพร้อมแต่เพิ่มให้ถูกเพื่อนด้วยเพราะว่ามันมีไลน์ที่ชื่อว่าหมอพร้อมแต่ไม่ใช่หมอพร้อม เข้าใจป่ะ
เขาจะรู้ยังไงว่าไหนของแท้
ของแท้ต้องสีเขียวๆเผอิญฉากแม่ก็เขียว
อืม
<laughs> แล้วทีเนี้ยพอเข้าไปมันจะมีปุ่มว่าให้ลงทะเบียนขวาล่างมันจะมีเมนูแล้วก็กดลงทะเบียนแม่ก็ลงทะเบียนตัวเองบิดามารดาคือพ่อแม่ของแม่ซึ่งอายุมากกว่า60อะไรเป็นไร
หลอกตัวเอง
เนี่ยอายุ60แต่แม่ไม่ได้เสร็จแล้วก็กดจองโรงพยาบาลจองฉีดวัคซีนเขาก็จะมีโรงพยาบาลให้เลือกคืออย่างของอากงอาม่าเนี่ยอยู่ราชบุรีก็เลือกโรงพยาบาลราชบุรีแล้วก็ให้เลือกวันที่จะไปฉีดเวลาอะไรเงี้ยเราก็จองไปแต่ว่าไอการที่มาทำเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบนั่งชิลๆแล้วกดตอนแรกอ่ะแม่ลงให้อากงอาม่าตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแต่ว่ายังเลือกโรงพยาบาลไม่ได้เพราะเขาจะให้เริ่มเลือกวันนี้ใช่ไหมก็คือเราเตรียมข้อมูลไว้ก่อนไงแบบว่าเตรียมล่วงหน้าก็ทำตื่นมาทำตอนเช้า 9 โมงตื้อๆแป๊บเดียวเสร็จแต่ตอนหลังๆมาตั้งแต่หลัง 9 โมงอ่ะคนกระหน่ำเข้าไปใช้ระบบกันเยอะมากอ่ะ ระบบก็ล่มเป็นพักๆช้าบ้างอะไรมั่งมั่วซั่วเละเทะอะไรเพื่อนแม่ก็โทรมาเธอได้ไหมเธอทำได้ไหมฉันทำไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้ตอนนี้เพื่อนหลายคนก็ยังทำไม่ได้แต่ว่าก็ต้องพยายามกดเข้าไปหลายๆทีจนตอนนี้ก็ทำให้อากงได้สำเร็จแล้วหลังจากหลายชั่วโมงผ่านไปนะคะในที่สุดก็ได้ ก็ของป๊าป๊าแม่ก็ลงชื่อไว้ล่วงหน้าไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วพอเช้าตื่นมาพอ9 โมงปุ๊บแม่ก็กดเข้าไปเลือกโรงพยาบาลก็ได้ฉีดในวันแรกเลยคือ7 มิถุนาเขาจะเริ่มให้ฉีดใช่ไหม7 มิถุนารอบแรก8 โมงเลย
ป้า มันจะเข็มใหญ่ไหมคะ
เข็มไม่ใหญ่หรอกเข็มปกติอ่ะเหมือนฉีดวัคซีนทั่วไปอ่ะที่แม่ดูเขารีวิวฉีดก็เข็มปกติ
ก็หนูเห็นที่ครูเปิดให้ดูอะค่ะที่อินเดียหรือประเทศอะไรก็ไม่รู้อะค่ะที่เขาฉีดกันนะคะเขาบอกว่าเข็มมันจะใหญ่ผิดปกติ
ไม่นะแม่ดูแล้วโอเคก็คือใครยังไม่ได้จองให้คุณพ่อคุณแม่ก็จองนะคะหรือคนมีโรคประจำตัวอย่างป๊าป๊าเนี่ยเราลงประวัติไว้ว่าเป็นเบาหวานใช่ไหมมีเป็นเบาหวานเขาก็เลยให้ ฉีดได้ฉะนั้นรอบนี้มันจะมีโรคอยู่7โรคที่เป็นอ่ะแล้วจะได้ฉีด
ความดัน
มีเบาหวานมีความดันมีอะไรแม่จำไม่ได้ให้ลองไปเช็คในเว็บใน Facebook หมอพร้อมหรืออะไรหรือไปหาข้อมูลในเน็ตอ่ะมันมีบอกแหละแม่จำไม่ได้ละแล้วก็ ถ้าเกิดว่าคนประชาชนทั่วไปที่ไม่ได้เป็นโรค7โรคนี้หรืออายุ แทงหลังไหมหรือว่าไม่ได้เป็น7โรคนี้หรือว่าอายุต่ำกว่า60เนี่ยให้รอวันที่1กรกฎาคมวันที่1กรกฎาคมเขาจะให้ประชาชนทั่วไปฉีด
แล้วเด็กฉีดได้หรือยังคะ
เด็กยัง
อ้าว
เพราะเขาบอกว่าตอนนี้เด็กอ่ะคือเหมือนกับไอ้วัคซีน2ตัวที่ประเทศไทยเขาเอาเข้ามาคือซีโนแวคกับแอสตราเซเนกาเนี่ยมันยังไม่ได้มีการ test ในเด็กเยอะฉะนั้นมันไม่ได้รับรองให้เด็กฉีดแต่ว่าในอนาคตอ่ะอาจจะรัฐบาลจะนำเขาว่ากันว่านะแม่ก็ไม่รู้จริงแบบจะนำไฟเซอร์เข้ามาใช่ไหมแล้วอันนั้นจะฉีดให้เด็กอายุตั้งแต่12ปีขึ้นไปซึ่งตอนนี้น้องพิมพ์เขาเพิ่ง11ต้องรอถ้าจะฉีดก็คือต้องปลายปีนี้ให้12ก่อนถึงจะฉีดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองดูนะคะลองหาข้อมูลกันดู
แคมุนก็อดฉีดเลยเหรอตอนนี้
ยังใช่แม่จะต้องรอ
ต้องรอคิวต่อไป
ลงทะเบียน1กรกฎาคมแล้วจะได้ฉีดนู่นสิงหา
ถ้าเป็นเบาหวานก็ดีอย่างนี้นี่เองนี่
<laughs> ได้ฉีดก่อน
อืม
<laughs> โอเคค่ะอ่ะก็ลองดูนะคะลองไปลงทะเบียนดูถ้าใครอยากฉีดก็รีบหาข้อมูลกันบ๊ายบา
ใช่ค่ะ งั้นสำหรับคลิปนี้นะคะก็สวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืม
ย
subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย